ครับประชมองค์สุดท้ายของวันนี้ครับนี่ เป็นขุนแผนเหมือนกันครับ ขุนแผนรัศมีนะบางทีก็ขุนแผนแหวกบ้าน พิมพ์ขุนแผนรัศมีหรือเปล่านะครับแล้วแต่จะเรียกนะ หลังยันตุกตานะครับหลังยันตุกตาเป็นยันปั๊มนะครับนี่ ไม่ใช่ปั๊มหมึกนะปั๊มยันจมยันจมนะครับ ขุนแผนนะครับแหวกม่าน บางคนก็เรียกขุนแผนทรงเจดีย์แหวกม่านก็ว่าไว้ทรงเจดีย์นะครับแล้วแหวกม่าน เนื้อสวยนะครับ สามารถแวะเยี่ยมชมได้นะในตลาดนัดออนไลน์นะครับหรือสนใจตรงนี้ก็โทรมา 0647169924 นะครับ ตลาดนัดออนไลน์byhirunamulet นะครับพระแท้พระดีพิมพ์นิยมนะครับพิมพ์นิยมทั้งสิ้นนะครับวันนี้10 องค์